สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ การคำนวณนะครับ ในภาษา Java นะครับ ก็จะพูดถึงเครื่องหมายนะฮะบวกลบคูณหารนะครับบวกใช้เครื่องหมายบวกนะลบก็ใช้เครื่องหมายลบนะครับ การคูณใช้ดอกจันนะครับ หารใช้ slash นะครับหรือถ้าตัวหารเอาเศษก็ใช้เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวอย่างนะครับเช่นบอกว่าต้องการจะ ให้นะครับ ให้พิมพ์ตัวเลขนี้ขึ้นมาครับบอกว่าอยากจะรู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งนะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ พิมพ์ค่าหนึ่งบวกหนึ่งนะครับวิธีการก็คือเขียนเป็นโปรแกรมได้ตรงนี้ครับบอกว่า system นะครับ dot out นะฮะ dot print line นะครับ แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ผลที่ออกมานะฮะก็คือเป็นเลขสองนะครับ ถ้าลองเขียนแบบที่มีตัวแปรก็ได้นะครับเราจะบอกว่าตอนแรกนะฮะตัวแปร a นะครับมีค่าเป็นห้านะครับ แล้วก็ตัวแปร b นะครับมีค่าเป็น เป็นสามนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้นะครับว่า a หาร a บวก b นะครับเป็นเท่าไหร่แล้วก็เขียนไว้นะครับว่าพิมพ์ นะครับแล้วก็คือ system out print line นั่นนะครับแล้วก็พิมพ์ a บวก b นะครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ฮะแปดถูกไหมครับ a ห้า b สาม ออกเป็นแปดนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นลบนะฮะ ก็ตัวนี้อันนี้ก็คือเขียนเป็นเป็นแปดนะฮะถ้าเป็นลบก็จะกลายเป็น เลขสองนะฮะห้าลบสอง ห้าลบสามได้สองนะครับ ถ้าเป็นการคูณนะครับห้าคูณสามได้สิบห้านะครับ ถ้าเป็นการหารนะครับห้าหารสามนะฮะได้ หนึ่งจุดหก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 เจ็ด นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า a เนี่ยนะครับเป็น integer นะครับ แล้วก็ b ก็เป็น integer คือทั้ง a ทั้ง b นะครับเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่เลยนะครับ ดังนั้น การหารนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการหารแบบจำนวนเต็มนะครับก็คือ หารแบบ ไม่ไม่มีเศษนะครับไม่เอาเศษตัดเศษตัดเศษทิ้งนะครับไม่ใช่ปัดนะตัดเศษทิ้งเลยนะครับ ผลที่ออกมานะครับห้าหารสามก็จะได้เป็นเป็นหนึ่งนะครับ นะเขียนคร่าวๆนะเขียนใหม่ในตรงนี้นึงครับบอกว่าถ้าผมเอานะครับ ถ้าผมใช้ห้านะครับมาหารสามนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้นะครับเป็นจำนวนเต็มนะครับอันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ ดังนั้นการหารตรงนี้ก็เป็นการหารแบบจำนวนเต็ม นะครับซึ่งแปลว่า ตัดเศษทิ้งนะครับ เพราะผลที่ได้นะครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็นเท่ากับ หนึ่ง นะครับ นะครับดูนี่นะครับสามหารสามนะครับ อันนี้ก็ได้หนึ่งนะครับ แล้วก็สี่หารสามนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับห้าหารสามนะก็ได้เป็นหนึ่งนะครับหกหารสามก็ได้เป็นสองนะครับ เจ็ดหารสามนะครับ ก็ได้เป็นสองนะครับ แปดหารสามก็ได้สองนะครับ แล้วก็เก้าหารสามก็ได้เป็น สามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้การหารเนี่ยครับเป็นการหารแบบ ทศนิยมนะคือต้องการเศษด้วยนะครับ เราก็อาจจะทำได้โดยการที่จะ ใส่นะครับจุดทศนิยมนี้เข้าไปนะครับ บอกว่าเนี่ย สี่หาร สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ได้เป็น หนึ่ง จุดสามสาม นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ ห้าจุดศูนย์ นะครับหารสามก็ได้ครับ คือพูดง่ายคือถ้าเกิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น ตัว ที่เอามาใช้ในการหารตรงนี้นะครับ เป็นทศนิยมนะครับ การหารก็จะเป็นการหารแบบทศนิยมนะครับ ก็คือมีเศษนะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหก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 เจ็ด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีของตัวแปรนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นนะครับ บอกว่าสมมติเราเปลี่ยนตรงนี้สักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น double นะครับ ผลที่ออกมาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็น หนึ่งจุดนะครับหกหกหกเจ็ด อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า ฝั่งตัว A นะครับ integer นะครับ ตัว B เป็น double นะครับ การหารตรงนี้ก็จะเป็นการหารแบบ ทศนิยมแบบ double นะครับ มาต่อนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมย้อนกลับนะครับ ผมสมมุติว่า b เป็น int เหมือนเดิมนะ เป็น integer เหมือนเดิมนะครับ ผมก็บอกว่าเอาใหม่นะครับ ตัว b เนี่ยผมก็แก้กลับนิดนึงนะครับ ให้เป็น integer นะครับ แล้วผมก็ใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือการหารเอาเศษนะครับ เรียกว่า mod นะครับ modulo นะครับ หารเอาเศษ ก็คือว่า ห้า หาร สาม แล้วเนี่ย เศษเท่าไหร่นะครับ ก็ตอบว่าเศษสองนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับก็คืออย่างนี้ครับ ผมก็เขียนไปนะครับ บอกว่า นะครับสาม mod นะครับ mod สามนะครับ อันนี้ก็ได้ศูนย์ถูกไหมไม่มีเศษลงตัวนะครับ ถ้าเกิดเป็นสี่ mod สามล่ะนะครับ อันนี้ก็ได้เป็น เป็นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นห้านะครับห้า mod สามนะครับ อันนี้ก็ได้สองนะครับ หกนะครับ mod สาม นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นลงตัวถูกไหมหารลงตัวไม่มีเศษก็เป็นศูนย์นะครับ เจ็ด mod สามนะครับ ก็ได้เป็นหนึ่งนะครับ แปด mod สามนะครับ ก็ได้เป็นสองนะครับ เก้า mod สามนะครับ ก็ได้เป็นศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็นการคำนวณนะครับใน Java นะครับ ก็มีเครื่องหมายดังนี้นะครับ บวกลบคูณหารนะครับ แล้วก็หารเอาเศษนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการคำนวณอีก อีกอันนึงครับ อีกเครื่องหมายหนึ่งก็คือก็คือเครื่องหมายบวกบวกนะครับ เช่นบอกว่า a บวกบวกนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มค่า a ไปอีกหนึ่งนะครับ หรือว่า a ลบลบนะครับ ก็คือเป็นการลดค่า a ไปอีกหนึ่งนะครับ เขียนโค้ดประมาณนี้ครับ a บวกบวกนะฮะ แล้วก็ a ลบลบนะครับ ลบค่า a หรือเพิ่มค่า a นะครับ หรือว่าถ้าจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ a บวกเท่ากับนะครับบอกว่า a บวกเท่ากับเท่ากับแปดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือบอกว่าต้องการจะเพิ่มค่าเข้าไปนะฮะใน a นะครับ เพิ่มอีกแปดนะครับ ตัวอย่างเช่นสมมติตอนตอนแรกนะ a เป็นค่าเป็นห้าถูกไหมครับ เราสั่งว่า a บวกเท่ากับแปดนะครับ a ก็จะกลายเป็น สิบสาม นะครับ ก็มีหมดนะครับ มีลบเท่ากับนะครับ มีคูณเท่ากับนะครับ มีหารเท่ากับนะครับ มอดเท่ากับนี่ก็คิดว่าน่าจะมีนะครับนะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก็ในคลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องการคำนวณนะครับ เครื่องหมายต่างๆ ก็มีตามนี้ครับ บวกลบคูณหารนะครับ แล้วก็มอดนะครับ แล้วก็บวกบวกลบลบนะครับ แล้วก็บวกเท่ากับลบเท่ากับหารเท่ากับอะไรอย่างนั้นนะครับ